สวัสดีครับ ผมโปรแจ๊สอัติวิทย์จินวัฒนานนท์นะครับ ก็ตอนนี้จะมาเปิดถุงให้ดูนะครับว่าตอนนี้ผมใช้อะไรอยู่ ก็อย่างแรกเลยนะครับ ผมใช้ wedge หกสิบ ตัวนี้เป็น สองพันสิบเก้า T grind ใช้มานานแล้วนะครับ ก็เป็น T grind มาตลอดครับ T grind ตั้งแต่ สองพันสิบหก แล้วครับ แต่ว่าก็มันจะเปลี่ยนรุ่นมาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็เป็นรุ่นนี้ครับเขาไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาก ก็เป็นเป็นเป็น bounce พิเศษครับ bounce จะไม่เหมือน M จะแบบ M สมมติว่า M ตรงนี้จะสูง มันจะไปข้างหลังหน่อยแล้วจะสูงกว่า ตรงนี้จะต่ำแล้วก็เลื่อนมาข้างหน้านิดนึงเพื่อเปิดหน้าไม้เล่น flop shot อะไรพวกนี้ได้ง่ายขึ้นครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็น loft ห้าสิบสี่ครับนี่ผมจะเขียนว่า Thai Spice จะเป็นตัวนี้จะเป็น F grind ไม่ก็ M grind อยู่ที่ว่า สอง อันที่ว่าผมจะใช้อะไร เพราะว่าอยู่ที่ว่าแมตช์นั้นถ้ายายาวเนี่ยผมจะจะใช้พวก F grind full grind มากกว่าหรือ S grind แต่ว่าถ้าจะเป็นแค่สั้นๆ ผมจะเปลี่ยนมาใช้ M grind ครับ จะได้สอดลูกได้ง่ายขึ้น แล้วก็ loft ห้าสิบครับจะเป็นเหมือนระหว่าง sand wedge กับ pitching wedge ก็จะเป็น gap อะไรพวกนี้ครับ ก็เอามาใช้ตีเต็มวงมากกว่าไม่ค่อยได้ชิปเท่าไหร่ แล้วก็จะหลังจากนั้นก็จะเข้าเป็นชุดเหล็กแล้วครับ ก็ชุดเหล็กผมตอนนี้ใช้มานานมากครับเอ่อ Mizuno เจ พี เอ็กซ์ เก้าหนึ่งเก้าครับ ใช้มาประมาณปีครึ่ง ปีครึ่งแล้วครับประมาณปีครึ่งเกือบสองปีแล้ว แล้วก็ชอบครับเป็นใบเหล็กที่ค่อนข้าง top line ค่อนข้างจะบางครับ ถ้ามองจากข้างบนมันจะดูบาง แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่บางมากก็คือ มันตีง่ายแต่มันดูเหมือน blade อะไรพวกนี้ครับ ผมก็เลยชอบมาตั้งนานแล้ว แล้วก็เหล็กสี่เป็นเหล็กสี่ไม่เข้าชุด เพราะว่าเนี่ยผมเวลาขึ้นเหล็กยาวประมาณ สองร้อยสามสิบ เนี่ยผมอาจจะอยากให้ลูกมันโด่งขึ้นนิดนึง หรือพยายามจะตกหยุดธงหน้า สองร้อยสามสิบ หลา ก็จะใช้ตัวนี้แทนครับ เป็นเหล็กสี่ของเอ่อ Callaway X-Force ยู ที loft ยี่สิบสี่ครับ แล้วก็ใส่ก้านปกติเหมือนกัน จะไปถึงตอนนี้ไปถึงหัวไม้ครับ ปกติจะถือไม่เหล็กสองก็หัวไม้ห้าแต่วันนี้เอามาเป็นหัวไม้ห้าแทนครับเพราะพอเล่นอยู่ที่เอเชียส่วนใหญ่จะใช้หัวไม้ห้ามากกว่า เพราะว่าเราไม่ต้องตีต่ำเราตีโด่งได้ จะเป็นหัวไม้ห้า Epic Clash ครับของ ตอนนี้ในถุงทั้งอันเป็นเราเลือกเล่นเองหมดเลยครับว่าชอบตัวไหนมั่งเราถนัดตัวไหนหรือชอบตัวไหนก็ตอนนั้นนะครับ ตอนนี้อันนี้น่าจะใหม่ที่สุดในถุงครับตอนนี้ เพิ่งไปลองมาเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วเป็น Sim Max เอ่อ Rocket Loft สิบสี่ ครับเอ่อจริงๆเนี่ยผมชอบมาสาม TaylorMade มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับ ก็ตั้งแต่ผมเป็น TaylorMade Player ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด แล้วเนี่ยครับ ก็ใช้ เอ็ม สอง มาตลอดจนกว่ามันแตกมันแตกไป สามสี่ หัวแล้ว แล้วก็มาใช้ เอ็ม สี่ ก็คือมันเป็นหัวเล็กครับ แต่ว่ารุ่นเนี้ยเป็น เป็นมันเป็นรุ่นใหม่รุ่นแรกที่ผมเอาเข้ามาเพราะปกติใช้รุ่นเก่าตลอดเป็นไม้สามไม้สามน่าจะเป็น ไม้ที่ฟิตยากที่สุดในถุงแล้วครับเพราะว่ามันต้องทำได้หลายอย่างมันต้องทำตีจากทีก็ได้ตีจากพื้นก็ได้ตีลอยก็ได้ตีโด่งก็ได้ต้องตีมันต้องตีหลายอย่างหลายแบบครับก็เลยน่าจะเป็นไม้ที่ฟิตยากที่สุดแล้วแล้วก็ตัว driver ครับเป็น Ping จี สี่ร้อยครับผมเอ่อตัวนี้ใช้มาประมาณ ปีครึ่งครับใช้มาพร้อมเหล็กเนี่ยครับเออเป็น แอล เอส ที พี สี่ร้อย พยายามลองรุ่นใหม่หลายรุ่นแล้วครับตั้งแต่ จี สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ แล้วก็ ตอนนี้ก็ยังลองอยู่หลายตัวอยู่ครับเจอที่บ้านตอนนี้มี ลอง Maverick กับเอ่อ Sim อยู่ครับก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนไปแข่งที่อเมริกาหรือจะเอาตัวไหนใช้เล่นแต่ว่าก็ลองไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีตัวที่ดีกว่านี้แต่ว่าตัวนี้ชินแล้วก็นั่นดีมาก แล้วก็เหลือพัตเตอร์ครับพัตเตอร์เนี่ย คนใครก็รู้ว่าผมเปลี่ยนบ่อยตั้งแต่เป็น Arm Lock จะเป็นเอ่อลองพัตเตอร์เป็น Room แต่ตอนนี้ ในขณะนี้ผมใช้พัตเตอร์เป็น Scotty Golo ดี วี ห้า อยู่ครับเป็นตัว เอ่อพิเศษเพราะว่าทำเส้นให้เหมือนตัวที่ผมเคยได้แชมป์ที่ Thailand Master ครับเป็นสามเส้นข้างบนแล้วก็สองเส้นข้างล่างคล้ายๆ Rosie ของเอ่อของ Odyssey ครับก็ตอนนี้ลองตัวนี้อยู่ครับแต่ว่าก็ยังเวลาไปแข่งก็ยังเดินทางด้วยหลายพัตเตอร์อยู่ครับ ก็ยังไม่แน่นอนว่าตัวไหนก็อย่างแรกเลยนะครับถ้าเล่นกอล์ฟใหม่ๆเนี่ยถ้าเราไม่มีโปรไม่มีใครสอนเราไปดูเองเนี่ยผมว่าไม่สนุกแน่นอนครับต้องต้องหาคนที่แนะนำเราได้หรืออาจจะเป็นเพื่อนที่ตีกอล์ฟเป็นต้องแนะนำเราได้ก่อนถึงจะถึงจะสนุกแล้วก็หลังจากนั้นพอเล่นเป็นอยู่พักหนึ่งก็ต้องเริ่มหาโปรดีๆแล้วครับก็ได้ improve ตัวเองได้ถ้า ไม่หาโปรหรือไม่จะตีเองเนี่ยมันพอมันติดอยู่มัน stuck อยู่ช่วงหนึ่งมันก็จะเริ่มไม่สนุกมันก็จะเริ่ม ไม่อยากตีครับก็ต้องพยายามหาอะไรใหม่ๆเข้ามาอย่างผมเนี่ยผมมีโปรที่ดีอยู่แล้วแล้วก็มีทุกอย่างหลายๆอย่างผมก็เลยเวลาอยากอะไรสนุกๆผมก็เอาไม้กอล์ฟใหม่มาลองอะไรพวกนี้ครับก็กลายเป็นความสนุกแทนอะไรพวกนี้ครับมันอยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหนอยากอยากตีไกลหรืออยากตีต่ำอยากตีพุ่งอยากตีตรงอะไรพวกนี้แต่ถ้าอยากตีไกลก็พยายามลดลด loft driver ลงแล้วพยายามตีเสยๆครับมันจะได้ลูกที่โด่งและ slow spin อาจจะได้ไกลขึ้นนิดนึงแต่ว่าก็อยู่ที่แล้วแต่คนนะครับว่าทำได้หรือเปล่าแค่นั้นเองครับ ก็พยายามเดี๋ยวผมจะไปแข่งที่เม็กซิโกเสร็จแล้วก็จะไป เอ่อ Memorial The Players Dell Match Play แล้วก็ The Master เพื่อเชียร์ผมด้วยนะครับอยู่ที่นู่นถ้ามีคนไทยอยู่ที่นู่นก็มาเชียร์ได้ครับ